เดี๋ยวดิพี่ ช้า
โอ้
สุภาพด้วยนะคะ
ไม่
เปิดไมค์ค่ะ <laughs> ด่านสองเหรอ
ว่า
อื้อหือชุดคิดอย่างเท่อะพี่ เอ้ย เยอะมากอะพี่ ผีเหอะ
รวม
อุ้ย เฮ้ยของมีบาซูก้าด้วยอะเลือดคิดอะ เพิ่งรู้เลยเนี่ย
เข้าดิของใหญ่
ของ ฮะอะไรนะ
เข้าดิของใหญ่มีใกล้กัน
ได้พี่ อ๋อเฮ้ย ไม่ถนัดคีย์บอร์ดอะเอาคีย์บอร์ดทั้งหมดมาเล่นได้ปะเนี่ย ไม่เก็บเวลาเลย เอ้ย อย่าสิ ต่อยเลย
เรื่องไม่เปิด
ฮะอะไรนะ ทำไม
ไม่เปิด
เปิดไปแล้ว เปิดเล่นกากๆโชว์ไปก่อน
เยอะมาก
สุดยอดอ่ะไม่อยากจะพูดอ่ะ ใครคนคิดเนี่ย ทำไมขึ้นไปหาเขาไปข้างบนหมดเลยอ่ะ
เทียบเลยอะ
ให้ช่วยไหม
ไม่ต้อง
ขึ้นมาแล้วอ่ะ มาเตะเวลาก่อน รีบ เฮ้ยอย่า เออโอเคได้ เฮ้ยอย่ายิงสิลูก เฮ้ย โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
แข็งแข็งมา
ไหนอะ
เสียง
ฟังอยู่ฟังอยู่ไม่ใช่วิทย์หรอ จริงดิ โอ้โห มาทำไมเยอะแยะเนี่ย มาทำไม
เด็กมีเด็ก
เฮ้ยระวังระวังใครยิงนะมีโดนไปละหนึ่งดอก นอนยิงแล้วกันพี่
ไอ้บาลูก้าเก็บหมดเลย
ใช่หมดเลย อะไรมานี่เห็นตรงบันไดแบบ แทงเอามาสุก้าเลยไหม ไม่ได้หรอกพี่ บาสุก้าไหมพี่ นี่ ยิงที่เป้าเลย แล้ว แน่นอนพี่คิดว่านี่เป็นใคร คือมันมาเยอะมากอะพี่ โอ้ยของกินเยอะเลยอะพี่โอ้ยขอเก็บก่อนอร่อยเลย นึงนะพี่เก็บของก่อน นี่หาเจอพี่ อยู่ด้านหลัง ไม่เป็นไรไม่แพ้นั่นกันแทงเจอแล้ว แทงอยู่หน้ามี่พี่ ยิงอยู่พี่ ไม่ได้เอามาซูก้ายิง มาแล้วมาแล้ว ยิงอยู่ยิงอยู่ ระวังนะพี่โอ้ตัวบึ้มมาอีกตัวบึ้มโอ้โห ไม่ไหวแล้วพี่พี่หลบเถอะวิ่งมาแล้ว อยู่หน้ามี่อ่ะวิ่งขึ้นมาอยู่เนี่ย ไม่ได้กลัว
อืม ไปแล้วรู้แล้ว
ไม่ถนัดปุ่มเลยอ่ะ ไม่ถนัดปุ่มเท่าไหร่เลยอ่ะ มัน
เลย
เห็นแล้วว่าจะลงไปอยู่โอ๊ยเกะกะมากเลยคนเยอะเนี่ย ลงไปดี จำวิธีไม่ได้ ลงมาแล้วลงมานานแล้วพี่
โอ้โหเยอะขนาดไหน
ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยจะยิงอะไรนักหนาเนี่ยฮะ พี่อยู่ไหนอะ
อยู่ล่างเนี้ย
เอาเหรอนี่มีอยู่ชั้นกลางเลย หนึ่งพี่เจอตัว
โอ้
ถ้าทางจะยากแล้วพี่ มีเจอสารพัดตัวอยู่ข้างบน อย่ามาสิ โอ้แทงอะไรขนาดของแทงเนี่ย ปล่อยให้มี่ลงไปข้างล่างก่อนก็ไม่ได้
พี่มานี่
กำลังลงไปอยู่พี่ใจเย็นๆมีโดนดักสองทางเลย
นี่ไปหาพี่เห็นว่าตรงไกลอ่ะ
โอเควิ่งมา
โอ้ยสองตัวทั้งสองตัว นี่เอายิงเลย
ยิงสไลด์เท่มากอีก RPG ยิงเลยเหรอพี่ ไป เฮ้ยเขาตรงนั้นของกินเยอะอะ ไปเอาของกินก่อน ของกินอย่างเยอะ โอ้ยเฮ้ยตรงนี้คนเยอะพี่ หาทางไปอยู่เนี่ย ไปไหนดีอะ
ย้อนไปข้างหลังเลย ย้อนไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งเลย
วิ่งแล้ว สไลด์ด้วย ไม่เป็นไรมี่ชิ่งได้อยู่
พี่วิ่งไปทางไหนเนี่ย
พี่ระวังเถอะ ลงแล้วไม่สนนะ อะไรไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ย
พี่ เยี่ยม
พี่เอาเวลาเพิ่มปะ
เอาก่อนเลย
อะไรของคุณ กันหลังพี่ได้ไงมี่ลงมาล่างแล้วพี่ มี่ไม่ได้ใส่หูฟังมี่เล่นไม่ถนัดเลย
วิ่งลงล่างต้องไม่ต้องรอเข้าไปข้างล่างแยกกัน
โอเค ตายละหนึ่ง เราจะผ่านไหมเนี่ยด่านเนี้ย เราเคยผ่านแค่ครั้งเดียวเองนะพี่
ตัว
เอ้ย ถ้าเกิดไม่ผ่านขึ้นมาจะโทษใครอะ
เอ
โอ้ยตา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 ยใส่หูฟังก่อนครึ่งนึงไม่ไหวละ
ไง
ก็ใส่ครึ่งนึงอยู่
พี่ดอกยิงกระสุนข้ามให้เลยอ่ะ
มาเต็มเลยอะพี่
หนีสิครับ
โอ้ ไม่ถนัดเท่าไหร่อ่ะคีย์บอร์ดอ่ะ
โอ้โหพี่ก็ไม่ถนัดเหมือนกัน
โอ้สารพัดตัวพี่เอ้ยไม่เอา ไอ้พวกนี้ก็ยิงยากกันโอ้ยเจ็บนะ เฮ้ย เติมลูกกระสุนก่อน
ปลอดภัยอ่ะอยู่ข้างบน
พี่อยู่ไหนอะอยู่ข้างบนปะ โอ้ยตัวล่วงมาอีก
โอ้ยตัวน้ำมา
เห็นแล้วพี่
มาช่วย
เนี่ย
เยอะ มัน
เหรอ
พี่ลงอยู่แล้ว
พี่ลงมาอยู่ข้างล่างแล้วใช่ปะไม่มี
ความไม่เห็นตัวแต่ว่ามันลงมาแล้วอ่ะ
ใช่มาเยอะเลย เฮ้ย ตาย อีกไม่กี่ตัว สู้ๆพี่ งานนี้เราต้องรอดให้ได้
โอ้
เยี่ยม พี่อยู่ไหนพี่อยู่ข้างบนปะ
ลงมาแล้ว
ลงมาแล้วเหรอ เก็บของก่อน
ไม่มีกระสุนน้ำมัน
ไม่เก็บคอมโบก่อนนะ
โอ้โห
พี่
มันเยอะ
สู้ๆนะ แทงมาอีกแล้วเหรอ
ฟังจะเสียงอีกเสียงมันจะเป็นเพลงของ The Forest นะแทงมา
อ๋อไม่มีอ่ะ พี่เก็บคอมโบให้ได้เยอะที่สุดเลย เอ้ย อย่าสิอย่าไม่เอา ห่วย นี่ไงแทงอยู่ด้านมันด้านหน้ามีเลย จริงดิ โอ้ยอะไรสองคนนี้นี่
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ชั้นสอง มีแท้งสองตัวอยู่ข้างบนพี่ระวังด้วย ระเบิด เยี่ยม
เหลือสองตัวแล้ว
สู้ๆพี่ โอ๊ย ขอยา2 เม็ดอร่อย เดี๋ยวนะโอ้โหที่เราโทรหาเขา สู้ๆโอ๊ยเจ็บ
โอ้เยอะเยอะ
อย่าเยอะสิ อ้าย โอ้คิดเรา ตายแล้วไม่รอดแน่
วิ่งหนีอ่ะมันอย่ายิง
เฮ้ยใครยิงมาซูก้าใส่มี่อ่ะ มีความรู้สึกว่ามีใครไม่รู้ยิงมาซูก้ามา
เกี่ยวแกว่าคนยิง
หรอ เฮ้ยมี่ก็ไม่ได้ทำอะไรนะเว้ย
นี่ลงมาสุดแล้วลงมาข้างล่างสุดแล้ววิ่งมาข้างล่างก็ได้ ลงข้างล่างก่อน
อยู่ข้างบนก็ได้พี่มี่วิ่งรอดเก่งอยู่
แข็งอยู่ตายอย่างเดียว
เหลืออีก10 ตัวพี่สู้ๆเราได้เปิดรายการกันสักที
แล้วไปไปยาวไป
พี่อะความจริงพี่ควรจะอยู่ตรงนี้นะ พี่อะความจริงพี่ควรจะอยู่ตรงนี้ จะสไลด์ทำไม พี่หนูพี่ขอบาสุก้าทีหนึ่งได้ปะ
จัดไปดิ จบ
เย
4,000 คะแนน
้ บาสุก้าจบท้ายสวยงามมาก เอสล่ะเอสเองอะ
ชุดใหม่เปล่าชุดใหม่ไหม
เอ้ย
เฮ้ยไม่ได้ชุดใหม่อ่ะ
ก็ตัวนี้ไม่มีชุดอยู่แล้วอ่ะ
ตัวพี่ไม่มีตัวตีแล้ว
เอ้าทำไมเจ๊กไม่ได้อ่ะ
เลย
โอ้เสียดาย